ไปไหม
เอาหรือเปล่า
ตอนไหนเนี่ย ด้านนู้นเหรอ
อันนี้
ด้านนู้นเหรอ
ถูกพร้อมกินป่ะ
เอาแบบจุกๆอ่ะอย่างที่พูดอ่ะ
จุกจุก
หมดแล้วเหรอเหลือ
แต่วันนี้เลยส่งสามลูก
มาไป
มาลองกดดูค่ะ
สวัสดีค่ะร้าน
อะไรสด
อ๋อลูกค้าค่ะลูกทุเรียนวันนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้
บอกไปเลยนะคะ
ลูกค้าโทรจ้ะ
คือว่า ปอกเป็นพูๆแต่ไม่ต้องเอาออกจากเปลือก
อ๋อได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาเปลือกไปด้วยเดี๋ยวใครไม่หมดจะได้ไปห่อใส่ตู้เย็น
ค่ะค่ะ ค่ะ 4 โล 9
แล้วที่อยู่ในเข่งนั้นยังไม่สุกเหรอคะ
ย่อมค่ะลูกค้าจะแวะเข้ามาลูกค้าถามว่ามีสักลูกหนึ่งไหม เพราะเขาอยู่
ลูกค้าอยู่ไกลไหม
บูรณะเขากลับมาจากพัทยาเดี๋ยวเขาจะแวะมา
เอออย่างนั้นแหละ
มันก็มีออกแข็งๆหน่อยได้ไหมถามลูกค้าสิ
งั้นออกแข็งๆหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยห่อเหมือนในเฟซบุ๊กเลยอ่ะ
ย่อมได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออเอออย่างนั้นแหละเออเออแล้วก็ห่อไปอย่างนั้นแหละ แล้วนี่มีเจ้าของเหรอคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
มีอะไรถามชื่อลูกค้าไว้หน่อย
ลูกค้าชื่ออะไรคะ
เหมือนในเฟซบุ๊ก
ลูกสวยๆนะคะ
ดูจนต้องมาดูของจริง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
ลูก อ่ะอันนั้นเสียเหรอคะ
ไม่เสียค่ะไม่เสียอันนี้มันไม่มี
อ๋อ อ๋อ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 
ย่อมจะจดเบอร์โทรเขาไอ้นี่หนูก่อน
อ๋อ อ๋อเนื้อไม่ค่อยมี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณดนายนะจดได้ครึ่งเดียวเอง
อะไรนะปัดแล้วก็กดลบตัวแทรก
อันนี้เขาบอกว่าขอลูกสวยๆหน่อยแต่ว่าไม่ต้องบอกให้เขานะเดี๋ยวเขาจะเอาไปนี่เอง เขาจะเอาไปดูเองว่ากินได้วันไหน
พี่กด 4.9 ให้หน่อย 4.9
4.9 คูณ
180
เอาวันนี้โล180เหรอ
882 บาทค่ะ
อันนี้ลูกค้าให้ขีดไปบอกเองง่าย
ได้ค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์เจ๊เพนไม่หยุดหรอพี่เมีย
อยู่ แต่ไม่ต้องแก๊ไปเที่ยวไหนไม่รู้อ่ะ ไม่แน่หรอกเดี๋ยวสักพักนะ ขับรถมาเหรอ
รับมา1,000ทอนเท่าไหร่พี่
118 บาท
120 บาทนะทอนขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับ
มันทนาใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้ลูกค้าสั่งโทรมาสั่งจองเลยนะครับ เจ๊ก็จะปอกให้เลยลูกนี้ เนื้อกำลังกินนะครับ
ลูกนี้เก็บตกเหรอหลงเลย
เก็บตกเก็บตก ขาย
มาแล้วพอบนถึงก็มาเลย
ก็มาเลยบ่นอะไรให้เขา
อ๋อไป
เขาถามถึงปุ๊บมาเลย
<laughs>
โทรหลานมาดิ หาลูกสวยๆให้ลูกค้าลูกหนึ่งกลมๆเดี๋ยวเขามาเอาพี่ส้มบอกพี่ส้มรับออเดอร์แล้ว
ผม
กินมาไหนก็ได้เดี๋ยวเขาไป
ไปกับเขาไอ้นี่เอาเอง
เดี๋ยวเขาไปดูเอาเอง
ดูใจหัวแล้ว
เอ้า
คณะบอก
ก็มันจริงนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็ไปดูเองอ่ะเราก็พูดถูก
ใช่คณะบอกว่าดิบลูกค้ายังจะเอานะครับ เพราะว่าลูกค้ามาถึงแล้วหลายหลายท่านอยู่นะ ที่มาไม่ได้นะครับ ที่มาแล้วไม่ได้ทุเรียนนะ วันนี้สุกไม่ทันเลยนะครับ ทุเรียนหมด นี่เป็นกรอบนอกนุ่มในนะ
คุณมุกมาเอาพรุ่งนี้
ตอนนี้ลูกค้าก็ สั่งจองข้ามวันเลยนะครับ <laughs> มิติใหม่แห่งการขายทุเรียนนะครับ จองข้ามวันเลย
ไม่กลมได้ไหมแต่ห้าภู
อะไรนะเขาบอกขอลูกสวย
แล้วมันกลมแล้ว
นะ กลมแล้วเนี่ยห้าภู5 โลครึ่ง
เอาวางไว้นู้นแหละเดี๋ยวพี่เขามาเอา
ๆเดี๋ยวเขาเอาเองนี่นะคุณดนัย
กำลังออกมาจากพัทยา
อืม
ได้
พัทยาเหรอเอานี่ได้กินเลยพี่ส้ม
ใช่พัทยาเขาไปพัทยาเขากำลังกลับมา
โอ้โห อ๋อ ไปเที่ยวอยู่
แล้วประเด็นคือเขาอยู่อะไรนะ อะไรวะเมื่อกี้เขาบอก ปทุมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
เอากี่ลูกอ่ะ
ลูกเดียว
นี่ถ้าเนื้อกรอบนอกนุ่มในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมกรอบกรอบกรอบ
ชิมแล้วเนาะมันจะได้ไม่กิ้งเนาะ
ใช่กรอบกรอบไปเลยเนี่ย นี่ก็จัดส่งให้ลูกค้านะครับผม
คนละแบบกัน
วันนี้ลูกนี้ก็แกะลงแพ็ครอลูกค้าเลยนะครับผม วันนี้ทุเรียนหมดแล้วนะครับร้านเจ้อ้อมนะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม พรุ่งนี้วันที่1 สิงหานะ แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นทุเรียนหมดแล้วร้านเจ้อ้อมขายดีครับผม เพิ่งจะบ่ายโมง 40นะครับผมหมดแล้วครับวันนี้ เพราะว่าเจ๊เปิดขายที่บ้านด้วยนะขายที่บ้านก็ขาย เกือบ24 ชั่วโมงเลยนะเพราะว่าปลูกได้ครับ
แป๊บเดียว
อยู่ซอยบางปลา26นะครับ
ไปโทรจองก่อน
หรือไม่ก็โทรสั่งจองรอสั่งจองได้เลยนะผม เบอร์โทรเดี๋ยวบ่าวนิพลจะแปะไว้ในลิงก์ให้นะครับ จัด
เอาอะไรเอาเนื้อไหน
เอาสองอันนี้เอาคู่เล็กก็พอ
ต่อไป
กินอะไรนะวันนั้นน่ะเอาย่างกระดูกหมูอ่ะวันก่อนน่ะไปกินเย็นมาน่ะ โอ้ มันกินเลย
เมื่อวันที่28นะ
คุ้มค่าดังฟังเลย
<laughs>
ไอ้กินนั่นอีกที่ห้องไม่ป่าอะไรนะตา กินได้ป่าลำเหรอแข็งมาก
ไม่ไหวแล้วไม่เอาเลย
ด้านหลังที่เห็นนี่ก็ทุเรียนยังไม่สุกนะครับพี่
อันนี้ดับกระหายอันนี้ดับกระหาย
อะไรวะ ครับ กับอีกหนึ่งวันนะที่บ่าวนิพลแวะมาอัพ คลิปให้ FC ได้ชมนะครับผมสำหรับ FC ที่อยากชมคลิป ร้านเจ้อ้อมนะครับผม ลีลาการปอกของพ่อค้าแม่ค้านะ
เป็นไงสวยไหมเคสโทรศัพท์
สวย
อยากได้พูดแล้ว อยากได้อะไรมันล้าว โทรศัพท์ล้าวอยากได้ไหน
แอดมิน ได้ยัง
โอ้ยขอบคุณค่ะไม่ต้องกินละข้าว
ไม่ต้องกินหรอก แต่ร้านทุเรียนกินข้าวทำไมเรา
<laughs>
ร้านทุเรียนกินทุเรียนเนี่ยอยากกินข้าวไปร้านข้าว
กินเยอะไม่ได้ ร้อนในครับ
ไม่กินเลยทุเรียน
กินให้พอเหมาะพอสมควรนะครับ อย่าไปกินเยอะ
กินแล้วนอนสุขภาพดี
ขอบคุณทางร้านเจ้อ้อม ตลาดนัดเรือบินด้วยกับเฮียด้วยนะครับผมที่ให้บ่าวนิพลได้มา รีวิว วิธีการปอกแล้วก็ลีลาการขายของทุเรียนนะครับในร้านนะครับ นี่บรรยากาศตอนนี้ก็หมดแล้วนะ ตอนนี้เฮียก็กำลังจัด
เดี๋ยวลูกค้ามารับทุเรียน
แกะรอลงแพ็คเผื่อใครที่กินน้อย ก็สามารถเลือกไปเป็นแพ็คก็ได้นะครับ กินน้อยๆ ไม่หรือว่าทานภูสองภูอย่างเงี้ย วันนี้ราคาขายก็กิโลกรัมละ180 บาทนะครับทุกคนครับ
เหรอ
ทุเรียนสวยๆเลย
อยู่บ้าน ครับ บ้านผมมีคนอยู่
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ น้ำปลาร้าแซ่บนัวตาบ่าวนิพนธ์ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็มครับ ล้มโคกนี่นะ ครับ